สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะสีเหลืองสีเหลืองเต็มท้องทุ่งเลยนะครับสีเหลืองนะวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ช่อง vip tammada ก็จะมาลงหุ้นไทยให้ชมวันละสี่คลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะลงวันละสี่คลิปหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับอ่าหุ้นไทยเย็นก็จะเป็นการถ่ายทอดสดนะไลฟ์สดนะครับใครว่างก็แวะเข้ามาชมได้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย อ่าใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดส่งสติ๊กเกอร์ไปให้อาจารย์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะ อาจารย์ก็จะส่งกลับมานะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเอามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างหุ้นไทยเช้านี้นะครับ รอบเช้ารอบแรกหุ้นไทยช่องเก้านะครับอันนี้นะอ่าช่องเก้านะครับ ออก สิบโมงห้านาทีนะครับวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกหุ้นไทยเช้านะครับออก สิบโมงห้านาทีนะครับตามนี้นะครับชุดเด่นเน้นบนนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ขอเน้นที่ห้า หก เจ็ดนะบนนะครับบนล่างนะครับใครจะจัดล่างก็ได้นะครับจัดบนล่างเลยก็ได้นะครับ ห้า หก เจ็ดเน้นที่หกกับเจ็ดเน้นที่รูดกับวิ่งนะครับอืมส่วนชุดวินนะครับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับอ่านี่นะครับส่วนชุด เจาะนะครับเจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด หก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง สอง หก หก สาม สาม หกนะครับอ่ามานี้นะครับส่วนห้าคือตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับอืม เอามาดูใกล้ๆนิดหนึ่งขยายเข้ามาหน่อยหนึ่ง เด่นบนนะครับเน้นบนนะนี่นะสาม สี่ ห้านะครับหก เจ็ดนะครับขอเลือกที่ห้า หก เจ็ดนะอ่าห้า หก เจ็ดนี่นะครับ ขอเน้นที่หกกับเจ็ดรูดวิ่งเป็นหลักนะครับเน้นบนกันล่างนะครับส่วนชุดวินเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับส่วนชุดเจาะเจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด สาม สาม เจ็ด หก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง สอง หก หก สาม สาม หกนะครับอ่าไปกลับบนล่างนะครับ ห้าเป็นตัวรองตัวรวยนะครับอืมสายรูดนะครับรูดที่ เจ็ดนะครับเจ็ดกับหกนะอ่าเจ็ดกับหกนะครับรูดที่เจ็ดกับหก ส่วนวินก็ตามนี้นะครับวินนะส่วนห้าเนี่ยเป็นตัวรองนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สามเด่นนะถ้าหกมาก็หก เก้า หก หนึ่ง หก สามนะครับถ้าห้ามาก็ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สามนะครับตามนี้เลยนะครับหุ้นไทย เช้านะครับหุ้นไทยเช้า ของวันที่สามสิบนะครับอืมก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้เลขเดินดีนะเฮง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 นะครับอืมแนวทางก็จะมาวางให้รอบเที่ยงรอบบ่ายต่อไปนะครับอ่าครับกับเช้านี้ สาธุสาธุขอให้เด้งๆครับ สวัสดีครับ